สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก JRFX ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับ ในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้มีการเคลื่อนที่นะครับ จาก Weekly Middle Band แถวบริเวณ หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็น bullish momentum ต่อเนื่องนะครับ มาจากสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ มีการเปิดแก็ปนะครับ ราคาได้ได้มีการเคลื่อนที่ลงทางด้านล่างนะครับ โดยรวมนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันเคลื่อนที่อยู่ในแท่ง Mother Bar นะครับ แท่ง Mother Bar ก็คือแท่งของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แท่ง Mother Bar ก็คือช่วงนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ตรงนี้เป็นกรอบการเคลื่อนที่ในปัจจุบันนะครับ สัปดาห์นี้ยังเป็น indecision bar อยู่นะครับ ราคายังอยู่ในกรอบตรงนี้อยู่นะครับ มีแท่งเทียนขึ้นไปด้านบนนะครับ เมื่อวานขึ้นไปประมาณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ช่วง สอง วันก่อนหน้านั้นนะครับ ลงไปถึงช่วง หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกรอบเวลารายวันกันนะครับ ว่าในกรอบเวลารายวันนะครับ แนวโน้มการเคลื่อนที่ต่อจากนี้นะครับ ในวันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์นะครับ มีความน่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูในกรอบเวลารายวันนะครับ กรอบเวลารายวันเราจะเห็นว่านะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยมีการเคลื่อนตัวจาก หนึ่งแปดศูนย์หก นะครับ พักตัวช่วง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็มาพักตัวที่บริเวณแนวต้านของ Channel นะครับ หนึ่งเก้าสองห้า โดยประมาณนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเคลื่อนที่ต่อนะครับ ขึ้นไป หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ทิศทางนะครับเป็น bullish momentum แข็งแรงนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูแนวต้านนะครับ ช่วงนี้นะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันยังคงติดนะครับ อยู่บริเวณแนวต้านนี้นะครับ หลังจากที่ราคา Breeze นะครับ ขึ้นไปเทรดใน intraday เนี่ย หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ แต่ว่าราคาปิดของแท่งรายวันนะครับ ยังปิดอยู่ที่ช่วงราคาประมาณนะครับหนึ่งเก้าแปดศูนย์ โดยประมาณนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาเนี่ยมีการเคลื่อนที่ลงไปเลยนะครับ เมื่อวานเนี้ยราคาลงไปจากจุดนั้นนะครับ ก็ลงไปถึง หนึ่งเก้าห้าสาม โดยประมาณนะครับ ก็เป็น indecision bar นะครับ ที่มีการ rejection นะครับ โดยรวมเราจะเห็นว่าโมเมนตัมตอนนี้นะครับ ราคาก็เคลื่อนที่ลงเนี่ย โมเมนตัมลดลงแล้วนะครับ มีการ retracement ในระดับที่สำคัญเลยนะครับ มีการย่อลึกนะครับ อ่า นั่นคือเป็น intraday นะครับ ในแท่งรายวันนะครับ แท่งรายวันเนี่ยก็มีการหมดโมเมนตัมลงนะครับ แนวโน้มการเคลื่อนที่นะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่ราคานะครับ จะปรับตัวลดลงมาทดสอบ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้อีกครั้งนะครับ หรือพยายามจะขึ้นไปทดสอบ high นะครับ ช่วง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ แต่ว่าโอกาสที่ราคาจะเคลื่อนที่ไปช่วง สองพันสิบ สองพันยี่สิบ ตอนนี้ลดน้อยลงนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปช่วง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลงนะครับ กลับลงมา หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ หรือกลับลงมาได้ต่ำกว่านั้นนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณนะครับบริเวณเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ เส้นสีเขียวก็ราคาประมาณ หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ ก็เป็น weekly middle band นั่นแหละนะครับ ประมาณ หนึ่งเก้าสองห้า ตรงนั้นเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันที่ราคาเนี่ยมีโอกาสกลับลงไปได้ในช่วงต่อจากนี้นะครับ ไปดูในกรอบเวลาราย สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ กรอบเวลาราย สี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ราคาเนี่ยมีการพักตัวนะครับ เป็น consolidate หรือว่าเกิด price compression นะครับ เป็นการซิกแซกลงมาแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะเบรก อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ เส้นสีเขียวของกรอบ สี่ เอช ลงมาพักตัวที่ flip zone นะครับ flip zone ก็คือโซนสีฟ้าตรงนี้นะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นแนวต้าน และราคา break out ขึ้นมา แล้วตอนนี้เกิด correction ลงนะครับ ราคามีโอกาสกลับไป หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วดีดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นชุดการเคลื่อนที่แบบ impulse แล้วก็ correction แล้วก็พยายามที่จะ impulse อีกที เพื่อไปทดสอบ high นะครับ กรอบ สี่ เอช นะครับ ในกรณีที่ราคานะครับ วันนี้ราคาจะมีการ รับได้ด้วย อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ พยายามขึ้นไปทดสอบ อาจจะช่วงประมาณสัก โซนราคานะครับ หนึ่ง เก้าแปดห้า นะครับ ช่วง หนึ่งเก้าแปดห้า เนี่ย มองว่าราคามีโอกาสที่จะมีการปรับย่อลงในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้น กรอบรายวันระหว่างวันวันนี้นะครับ ถ้าราคาขึ้นไปช่วง หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ให้พิจารณาเริ่ม short กลับลงมานะครับ target หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ หรือไม่อย่างนั้นแล้วนะครับ ราคาเนี่ยดูแนวโน้มการเคลื่อนที่นะครับโมเมนตัมการเคลื่อนที่ปัจจุบันมีความเป็นไปได้ว่าราคาจะกลับลงมา หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้อีกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการเคลื่อนที่ของกรอบ สี่ เอช ที่ประเมินว่าน่าจะเกิดขึ้นในวันสองวันนี้นะครับ ทีนี้ไปดูในกรอบเวลาที่เล็กลงบ้างนะครับ กรอบเวลา หนึ่ง เอช นะครับ หนึ่ง เอช เมื่อวานนะครับมีการหลุดนะครับ หลุดเส้นแนวรับของ Channel ตัวนี้นะครับ Channel เดิมเนี่ยเป็นเส้น Support ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยได้มีการหลุดไปนะครับ แต่ว่าหลุดไปเนี่ยยังมีการกลับขึ้นมา test บริเวณแนวต้านของ Channel อยู่นะครับ เดิมเป็นแนวรับ ตอนนี้เป็นแนวต้านนะครับ โอกาสนะครับก็ให้น้ำหนักเช่นเดียวกับกรอบ สี่ เอช นะครับ มีโอกาสลงมาทดสอบ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หรือลงได้ลึกกว่านั้นนะครับ แนวรับจากถัดจาก หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก็จะเป็นช่วงประมาณนะครับ หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ ก็คือเป็น weekly middle band นะครับ หรือ in case ที่ว่าราคานะครับยัง พยายามที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปนะครับ ช่วงประมาณ หนึ่งเก้า แปดห้า นะครับ เราก็พิจารณา short ลงมาเช่นเดิมนะครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการเทรดสำหรับ วันสองวันนี้นะครับ ก็เทรดด้วยความไม่ประมาทนะครับ และก็ใช้การควบคุมความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ ไม่ overtrade นะครับ เพราะว่าราคาทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูงนะครับ มีการตอบสนองต่อข่าวนะครับ เศรษฐกิจแล้วก็ข่าวการเมืองนะครับ ข่าวทางสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็การเทรดเนี่ยต้องใช้การควบคุมความเสี่ยงที่ดีนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก JRFX ในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ